ทีนี้เรามองดูกันอีกทางหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ที่รู้จักปรับปรุงจิตใจให้ดี อย่าให้ตกอยู่ในลักษณะที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ให้มีธรรมะ ขนาดที่เรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม อยู่เป็นประจำ ไม่ยึดมั่นสิ่งใดโดยความเป็นของตนเป็นตัวตน คือไม่ยึดมั่นกงจักรว่าเป็นของตนไม่ยึดดอกบัวว่าเป็นของตน ไม่ยึดมั่นโดย ประการทั้งปวงทั้งสองฝ่ายอย่างนี้ เพราะว่าไม่ว่าอะไรถ้ามีการเกิดก็มีการดับ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เรื่องที่จะไปเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ มีแต่เรื่องสติปัญญา ที่จะจัดจะทำไปวันหนึ่งหนึ่ง ให้สูงขึ้นไป ตามลำดับตามลำดับ ในทางที่จะพ้นจากความทุกข์ต่างปวงนั่นเอง อย่างนี้เรียกว่ามันตั้งต้นด้วยความว่าง ไม่มีกงจักรไม่มีดอกบัว ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือไม่เห็นดอกบัวเป็นดอกบัว ชนิดที่จะเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น แต่เห็นว่าทั้งกงจักรและทั้งดอกบัวมีความว่างจากตัวตน เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันหมดทั้งกงจักรและดอกบัว เราก็เป็นผู้ที่มีจิตใจอย่างใหม่ชนิดอื่นผิดคนธรรมดา แต่ไม่ใช่ผิดไปในทางที่จะเป็นเปรตหรือเป็นคนบ้า แต่ผิดไปในทางที่จะเป็นไปตามทางของพระอริยเจ้า คือจะเป็นพระอริยเจ้านั่นเอง เพราะมีดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน เป็นพระอริยเจ้าในอันดับแรก พูดถึงกระแสแห่งพระนิพพาน มีพระพุทธเจ้าเป็นนายประกัน ค้ำประกันว่าจะไม่มีอันถอยหลังกลับเป็นธรรมดาดังที่กล่าวแล้ว ทั้งหมดนี้ นำมากล่าว ในลักษณะอย่างนี้ เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้นึกได้คิด และถือว่าการกล่าวนี้เป็นการปรับทุกข์แก่กันและกัน ไม่ใช่เป็นคำด่าไม่ใช่เป็นคำประจาน ไม่ใช่เป็นคำดูถูกดูหมิ่น แต่เป็นการปรับทุกข์ กันและกัน ว่าสถานะของพุทธบริษัทเรา ยังไม่ขึ้นถึงขั้นที่ควรจะภาคภูมิใจ ยังอยู่ในลักษณะที่ น่าอันตรายยังไม่ปลอดภัย ควรจะ รู้สึกคิดนึกและปรับปรุงแก้ไข กันให้ สุดสติกำลัง ให้เต็มที่ ของ สติปัญญาความสามารถ ของเราแต่ละคน อย่างน้อยก็คิดว่าเพื่อเห็นแก่พระพุทธเจ้าเถิด ถ้าไม่เห็นแก่ตัว ไม่รักตัวก็ขอให้เห็นแก่พระพุทธเจ้าเถิด เพราะว่าพระพุทธเจ้า ท่านได้ทรงหวังไว้อย่างนี้ ท่านได้ทรงตั้งพระทัยไว้อย่างนี้ ทรงทนทรมานลำบาก ตั้งสี่อสงไขยแสนกัปเป็นเวลานานถึงเท่านั้น เพื่อจะช่วยพวกเรา เพื่อจะยกพวกเรา ขึ้นเสียจากกองทุกข์ โดยประการทั้งปวง แล้วเราก็ยังหลับหูหลับตาไม่รู้ไม่ชี้ หรือที่รู้ที่ชี้บ้างก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ไม่รู้จักขยับขยายกระดุกกระดิก เพื่อจะแก้ไขให้มันดีขึ้นอย่างนี้ มันเป็นคนที่ไม่นับถือพระพุทธเจ้า เป็นคนที่ไม่รักพุทธเจ้า เป็นคนที่ไม่เห็นแก่พระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ มากน้อยเพียงไร ขอให้ลองคิดดู ปากนั้นก็ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิปีหนึ่งตั้งหลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งก็มี แต่ก็ว่าไปอย่างนกแก้วนกขุนทอง ไม่มีความจริงอยู่ในถ้อยคำที่กล่าวนั้น ไม่เอื้อเฟื้อต่อพระพุทธประสงค์ ที่ทรงหวังจะช่วยพวกเรา ไม่เอื้อเฟื้อต่อคำสั่งคำสอนของพระองค์ ที่ทรงสั่งสอนให้เป็นคนไม่ประมาท พระพุทธเจ้าจะเสด็จปรินิพพานอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว ก็ยัง ทรงมีคำสั่งครั้งสุดท้ายว่า อัปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่แหละลองคิดดูว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นห่วงพวกเรามากไม่เท่าไร ท่านจะปรินิพพานอยู่ใน 2-3 นาทีนี้แล้ว ท่านยังขยันสั่งเสียว่าอัปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดดังนี้ แล้วเราก็ลืมเสีย แล้วเราก็ไปสนใจในเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเล็กน้อยๆหรือเรื่องกงจักรนั้นมากกว่า มันเป็นการที่ไม่เคารพไม่บูชาไม่ฟังไม่กตัญญู ไม่อะไรทุกๆอย่างต่อพระพุทธเจ้าชนิดที่ไม่รู้สึกตัว เราจะรับรอง ความผิดที่ไม่รู้สึกตัวข้อนี้กัน มากน้อยเท่าไหร่ ที่แท้แล้วเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากน่าวิตกกังวลมากที่ทำความผิดไปโดยไม่รู้สึกตัว มันอาจทำผิดได้มากถึงขนาดที่เห็นกงจักเป็นดอกบัวที่กล่าวแล้ว ควรจะเป็นที่สิ้นสุดกันเสียที ควรจะพอกันเสียที ในการที่จะปล่อยตามเรื่องตามราว โดยไม่มีหูตาอันสว่างไสวที่จะควบคุมมัน ไปหลงมัวบูชาวัตถุสิ่งของเป็นสนะ พูดตรงๆก็คือรักเงินยิ่งกว่าพุทธเจ้า รักเงินมากรักของมากจนไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนให้เอื้อเฟื้อก็รักเงินมากเกินไปกว่าที่จะทำการเอื้อเฟื้อ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เสียสละเราก็ไม่ยอมเสียสละนี้แต่จะทำไปทางที่ตรงกันข้ามอย่างนี้เสมอไปจนกระทั่งตายไปแล้วมันได้อะไร นอกจากจะได้อะไรมากๆเหมือนพวกหนอน ที่ได้จากกองอุจจาระนั่นเองมีความวิเศษ อย่างที่สุดก็เพียงเท่านั้น ตายแล้ว ก็เรียกว่าเอาไปไม่ได้ แม้ยังไม่ตาย มันก็ยังมีค่า เพียงเท่านั้น เพียงเท่าที่หมู่หนอนเหล่านั้นจะได้รับ ไม่มีความประเสริฐสูงสุด ที่น่าพออกพอใจในส่วนไหนโดยประการทั้งปวง คำกล่าวอย่างนี้ขอให้ถือว่า ไม่ใช่กล่าวเพราะพวกเราที่นี่ เป็นการกล่าวตลอดไปถึงพุทธบริษัทในที่ทุกหนทุกแห่งและทั่วโลก เรากล่าวในวันเช่นวันนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาเช่นนี้ ย่อมมีความมุ่งหมายที่จะกล่าวเป็นส่วนรวมไม่ใช่เฉพาะพุทธบริษัทที่นี่ แต่ว่าเราจะต้องนึกไว้ว่า เราพวกพุทธบริษัทในที่นี้เราจะต้องรับผิดชอบในที่นี้ในหมู่นี้ในคณะนี้ จะต้องช่วยกันทำให้เป็นการแก้ไข ปรับปรุง พุทธบริษัท พวกเราที่นี่ส่วนนี้ ให้มีความก้าวหน้า ให้เหมาะสมแก่ความเป็นพุทธบริษัทของตน ไม่คิดไปทางทิฏฐิมานะเป็นเขาเป็นเราก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา เพราะว่าการทำหน้าที่ของเรานั้น มันเป็นประโยชน์แก่เราโดยตรง มันเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนั่น เป็นไป ในลักษณะที่เป็นผลพลอยได้ ความสำคัญมันอยู่ที่ ประโยชน์ที่เราจะต้องได้รับ เป็นความดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ ให้ทันเสียตั้งแต่ก่อน ที่จะแตกตายทำลายขันธ์ไป จึงจะเข้ากันกับคำที่กล่าวว่าไม่เสียทีที่เกิดมา เป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนาเลย ถ้ามีใครมาว่าเราว่า เกิดมาทั้งทีเสียชาติเพราะไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่พุทธบริษัทควรจะได้ดังนี้เราก็คงจะโกรธมาก หรือคงจะเสียใจมาก แต่แล้วเราทำแก่ตัวเราเองในลักษณะอย่างนั้น แล้วจะไปโกรธใครแล้วจะไปโทษใคร จึงหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะทำตามคำสั่งของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอาทิตรัสไว้ว่า จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดด้วยกันทุกคน แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาสาฬหบูชานี้ ต้องระลึกนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมจักษุ คือดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งทั้งหลายมีความเกิดเป็นธรรมดาก็ย่อมมีความดับเป็นธรรมดา จงบากบั่นหันหน้าไปยังสิ่งที่ไม่มีความเกิดและความดับเถิดและสิ่งนั้นก็คือความว่างจากตัวตนและของตน ไม่มีความเกิดและความดับแต่ประการใด นี้เรียกว่าเป็นผู้เดินไปตามทางของผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมโดยแท้ ไม่ไปหลงไหลอยู่ในสิ่งที่มีการเกิดการดับเป็นธรรมดา มุ่งหน้าแต่ใจถึงฐานะที่อยู่เหนือความเกิดและความดับโดยประการทั้งปวง หวังว่าได้อาศัยศรัทธา อันแน่วแน่ อาศัยสติปัญญาเฉียบแหลมของพุทธบริษัท แล้วแก้ไขปรับปรุงสิ่งต่างๆให้เป็นไปในทางที่เจริญในทางก้าวหน้าในทางธรรม ให้รุ่งเรืองอยู่ได้ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา สมตามคำที่กล่าวว่าอติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รุ่งเรืองอยู่ได้ก็ด้วยปัญญา มองเห็นธรรมะเป็นดวงตาเห็นธรรม ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิดความเป็นธรรมดาแล้วย่อมมีความดับเป็นธรรมดา อย่าได้หลงไหลโดยความเป็นตัวตนหรือของตนอีกต่อไป ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้